หลวงตาครับ ที่ว่าเปลี่ยนคลื่นกรรมฐานจะได้ไม่เบื่อในการทำกรรมฐาน การเปลี่ยนคลื่นตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นลักษณะยังไงได้บ้างครับ
ก็จากสวดมนต์ก็เป็นการแผ่เมตตา เป็นการพิจารณาหรือเป็นการลุกขึ้นหรือก็เดิน แล้วก็นอน ยืนเดินนั่งนอนนะ
อืม
ใช่ไหมอริยบทนะ
ครับ
อริยบททั้งสี่นะ ใช่ไหม
อืม
แล้วก็เปลี่ยนการพิจารณา เปลี่ยนแผ่เมตตา เปลี่ยนเป็นการ บันทึกบุญเปลี่ยนเป็นการสวดมนต์อะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ
เปลี่ยนสถานที่
เปลี่ยนสถานที่
ก็ได้
อืม แต่ขอให้อยู่ใน ในคลื่นนี้
ใช่
อืม
เราจะอยู่ในอริยบทไหน ก็อยู่กับ พระนะ
ครับ
อยู่กับคลื่นที่เราฝึกเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ พอ <laughs> หยุดสวดกูไปกินข้าว <laughs> กินนู่นกินนี่ก็ มันต้องต่อนะตุ
ต้องต่อ
มันต้องแผ่คนทำแผ่สิ่งที่เรากิน
ครับ
ต้องพิจารณานู่นนี่นั่นนะ
อ๋อ อืม
ต้องสวดต้องอะไรนู่นนะ มันถึงจะต่อไง
อ๋อ
ทั้งนั้นมันไม่ต่อ
ไม่ต่อ
ไม่ต่อมันก็ตัด
ครับ
ไม่ต่อมันก็เป็นทางโลกไป
อืม
ไม่ไม่มีธรรม ธรรม ธรรมไม่ต่อโลกก็ต่อ เพราะโลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน
ถ้าไม่ต่อธรรมมันก็ต่อโลกเป็นปกติเลยอะ
ถูก ถูก
อย่างเรากินข้าวต่างๆ
เป็นธรรม
ถ้าเราแวบนึงเราลืม คือเราลืมไปเลยว่าเราต้อง
ถูก
พิจารณาบันทึกบุญกับสิ่งตรงหน้า
ถูก เราก็ลืมไปเลย เราก็คุยถึงเรื่องโลก คุยถึงสิ่งที่เรา เนี่ย สิ่งที่เรากินอะไรเนี่ย
อืม
กับพวกเรานะ
ครับ
ว่ายังไงดี พรุ่งนี้จะไปกินอะไรที่ไหนนู่น
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ลืมไหม ลืม
ครับ
กระแสลืมเลย
อืม
กระแสเปลี่ยนไปโลกละ
ครับ
พอเริ่มมาสวดมนต์มาแผ่เมตตาโมทนา เอากลับมาอีกละ <laughs> ถ้าตุ๊บไปนานน่ะ ไปทางโลกนานน่ะ
ครับ
ตุ๊กก็ต้องไปทางโลกละ
อืม
ถ้าไม่กลับมาไปแน่นอน
ครับ ถ้าเกิดใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังเป็นปกติที่เราเอ่อโลกบ้างทำบ้างแต่ถ้าสวดมนต์ไปนานๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะลดน้อยลงหรือต่อกระแสทางธรรมให้มากกว่าเดิม
ถูก ถูก มันควรจะรู้ไปเรื่อยๆ เพราะท่านให้เรียนให้รู้
ครับ
รู้ในการภพชาติเนี่ย การเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของกรรม
อืม
เรื่องของนรกสวรรค์ เรื่องอะไรพวกนี้ มันเป็นธรรมชาติที่เราต้องไม่เรียนไม่ได้ เพราะเราต้องตาย
ครับ
แล้วก็เกิด สิ่งสำคัญที่สุดคือโรค โรคระบาดตอนเนี้ย โรคเนี้ย
อืม
ให้หนักเป็นเบาก็แล้วกัน ถ้าเป็นก็เป็นให้น้อยๆหน่อย
ครับ
อย่าไปเป็นจนโอ้โห ทุกข์ทรมาน
อ๋อ
จน ไม่ได้ทำอะไรได้เลย
ครับ
เพราะเป็นกังวล ธาตุมันบีบไง
อืม
มีความทุกข์นะทุก ทุกข์จนตายนะ
ครับ อย่างหลายคนกังวลอย่างเรื่องโลกก็หนึ่งเรื่องนะครับหลวงตาแล้วก็เรื่องแบบสงครามภัยพิบัติเรื่องเศรษฐกิจเนี้ย
โอ้โหมันแน่นอนนะฮะ จงนึกแต่ว่าตอนนี้
ครับ
ชีวิตมนุษย์ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายหรอกมีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งก็โอเคแล้วล่ะ
อืม
มีหน้าที่ฝึกก็ฝึกไป
ครับ
ที่เราก็โชคดีนะพูดถึงเรามาอยู่ ในสถานที่ที่มันเหมาะ เหมาะก็คือต้องดูแลตัวเองนะ เรามีอาหารให้ท่านมีที่อยู่ให้ท่านท่านก็ทำเองนะ <laughs> ถ้าไม่ต้องกังวลแล้วโอ้ยพรุ่งนี้จะได้กินหรือเปล่าเนี่ยยังไงเขาก็หามาให้กินจนได้ละ
ครับ หน้าที่ของเรามีเพียงแค่
สวดมนต์นะ แล้วก็นอนแล้วก็กิน แค่นี้
แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วเราไม่ทำมันคล้ายๆกับว่าเป็นการติดหนี้สงฆ์ไหมครับหลวงตา
มันไม่ทำ
หรือติดหนี้หลวงปู่ไงครับ
มันก็ติดอยู่นะเพราะว่า <laughs> มันไม่ใช่ของใครไง
อืม
สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของใครเลยไง
ครับ
ไม่ใช่ของหลวงพ่อด้วยไม่ใช่ของหลวงตาด้วยของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิดทุกคนนะ
อืม
มันเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของใคร
ครับ
ใช่ไหมเนี่ยวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ของใคร อย่าไปคิดว่าจะเป็นของใคร ใช่ไหมเออ เพราะนั้น <laughs> เราอาศัยเฉยๆแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของเราแล้ว
ครับ
เราเพียงแต่อาศัย สร้างกำลังใจนะ
อื
เพราะมันมันต้องใช้รูปกับนามไง
ม ครับ
กายกับใจถ้ามันออกไปแล้วมันก็สร้างไม่ได้แล้ว
อืม
สร้างกำลังของใจคือต้องใช้รูปกับนามไง
ครับ
ใช้กายกับใจไง
อ๋อ
นะเวลาใจมันออกไปแล้วละ มันก็ต้องไปเกิดใหม่มาสร้างใหม่ไง
อืม อย่างนี้อยู่ที่ว่าหลายคนใช้ร่างกายเนี้ยสร้างอะไร
ถูก
บางคนก็สร้างดีบางคนก็สร้างไม่ดี
ถูก ถูก แล้วแต่เราอะ
อืม
<laughs> แล้วแต่เราอะ มันไม่มีอะไรไงที่ท่านบอกว่าโลกมันไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรจริงๆมันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็หายไปเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เราสร้างซะใหญ่เนี่ย มันก็อยู่
<chuckles>
ไม่เกิน สองพัน ปี
ครับ
ไม่เกินนี้ก็ละลายไปแล้วเนี่ยไม่มีแล้ว
อืม
ศาสนาพระศรีมาใหม่ก็เกิดขึ้นใหม่ เกิดขึ้นแล้วก็หายไปละ
อืม
แต่เราเนี่ยต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยถ้าไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ลำบาก
ครับ
ลำบากบางบางชาติก็ลำบากบางชาติก็ไม่ลำบากแล้วแต่
ครับ อย่างเหมือนเราหลายคนทุกคนก็รู้นะหลวงตาว่าโลกนี้มันไม่มีอะไรมันเอาอะไรไปไม่ได้มันติดอะไรไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
แต่รู้แล้วมันก็ยังยังทำไม่ได้หรือยังไม่เข้าใจ
รู้แล้วก็ต้องฝึกนะฮะ ท่านถึงให้สมัยฝึกกับท่านท่านถึงให้พิสูจน์เรื่องพวกนี้ ไล่ตั้งแต่มนุษย์เนี่ยมนุษย์มีหลากหลายเนี่ยไปถึงจาตุมไปถึงดาวดึงส์ไล่ไปหมดเลย จนไปถึงพรหม
ครับ
พรหมโลกแล้วท่านก็ให้เลยไปเลยพรหมโลกไปคือ เมืองแก้วนะเมืองไม่เกิด ทุกอย่างเป็นแก้วหมดเลย แล้วก็ไปดูด้วยนะพระพุทธเจ้าองค์พระแล้วก็ไปดูด้วยว่า เพื่อนเราหรือพระที่เราเห็นในอดีตที่เรารู้ว่า ท่านไม่เกิดจริงไหม
อืม
มันไปพิสูจน์ได้โดยนะโต
ครับ
เนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยพิสูจน์ได้
อืม
จริง ถ้าพิสูจน์ไม่ได้นะหลวงตาคงไม่มานี่หรอก <laughs> คงไม่คงไม่มาแล้วล่ะ
ครับ
โอ้คงไปโน่นแล้วล่ะป่านนี้คงม่องแล้วล่ะ
<chuckles> คือรู้แล้วก็ต้องฝึก ฝึกแล้วก็ต้องพิสูจน์เพื่อให้เกิดความเชื่อ
ใช่ ใช่ ถูก
อืม
ถ้าเชื่อแล้วตู้จะหยุดไหมล่ะ
อืม ครับ
ตู้จะหาวิธีการทำให้มนุษย์เนี่ยทำยังไงให้มันเชื่อละ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เออ มันก็ต้องให้เขาฝึก มันก็ต้องให้เขาสัมผัสเองไง
ครับ
ไม่ใช่เราจะ ทำให้เขาสัมผัสได้เป็นไปไม่ได้แต่หลวงพ่อทำได้
อืม หลวงปู่ทำได้
ได้ เพราะหลวงพ่อท่านบารมีเยอะไง
อืม
<laughs> เยอะ
ครับ
เยอะมากแล้ว
ครับ คำถามครับหลวงตา เขาถามว่า อ่า การที่เราอธิษฐานเนี่ยหลวงตาให้ดวงตาลมหายใจหรือว่าร่างกายเราเนี่ยครับ เป็นของหลวงปู่ คือซ้อนอยู่กับกายหยาบของเรา เพื่อว่า เป็นการแผ่ไปตลอดเวลาตลอดชีวิต อันนี้เป็นการลบหลู่หลวงปู่หรือเปล่าครับหลวงตา
ไปลบหลู่ท่านได้ยังไงล่ะ อธิษฐานแล้วไม่ทำ ถามว่าผ่านไหม พลังงานผ่านไหมผ่านเราไหม
อืม
อธิษฐานให้ท่านอยู่กับเราแล้วไม่ดันไม่นึกถึงท่านนะแล้วท่านจะมาเหรอ
ครับ เขาบอกอธิษฐานให้หลวงปู่อยู่แล้ว
<laughs> ก็ต้องนึกถึงท่านบ่อยๆสวดมนต์นึกถึงท่านบ่อยๆนะ
อ๋อ
นึกถึงท่านบ่อยๆท่านอยู่กับเราไหมล่ะ
ครับ
อยู่
แต่ถ้าเกิดเรายังอารมณ์เสียอยู่
ท่านจะไปอยู่ได้ยังไง เอออารมณ์เองหงุดหงิดข้าจะอยู่หรือ
ยังหงุดหงิดอยู่ อืม
ข้าจะไปอยู่ทำไมอ่ะ <laughs> ข้าก็ถอยดิ
ครับ
เออแต่อารมณ์เองสบายนะเองนึกถึงข้าข้าก็ไปแล้ว
<chuckles>
ข้าก็อยู่กับเองละถ้าอารมณ์เองหงุดหงิดโกรธ
อ๋อ
อะไรเนี่ยอย่าว่าจะฆ่าเลยคนอื่นเขาก็ไปเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
<laughs> ผัวเองก็ไปถ้าเองมีผัว
ครับ
เมียเองก็ไปถ้ามีมีเมียไปอยู่ทำไมล่ะ
<chuckles>
ธรรมชาติชัดๆเลยนะใช่ไหม
เพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่อารมณ์หงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี
หลวงตาเชื่อนะเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นแบบอย่างตอนที่อยู่กับท่านนะ ท่านพูดนะท่านบอกเองนะเอาตัว ข้าเป็นแบบอย่างนะ
ครับ
เองอย่าหนีมาอย่าหนีจากคลื่นตรงนี้ท่านว่า เองฝึกไปสักไม่นานละมาหลายสิบปีนี้แหละท่านว่าเองแก่ๆมาเนี่ยคนเขามองเองเนี่ย มันจะมีความสุขเขาบอก
อืม
ท่านบอกว่าคนมีความสุข
ครับ
เพราะอะไรเพราะคลื่นมันผ่าน
อ้อ
คือเราสวดไปนานๆเขานั้นนะมันจะเกิดความเคยชิน พอคนเขาเห็นเนี่ย เขามีความสุข ทีนี้เขามีความสุขเนี่ย เวลาเขามีทุกข์เนี่ยเขาจะนึกถึงเราไหมเอา
ครับ
พอนึกถึงเราเอ้าเขาก็มีความสุขอ่ะ
อืม
ไม่มีใครไม่นึกอ่ะถ้านึกแล้วมีความสุขเนี่ย
<chuckles> ครับ
ใช่ไหมเราก็นึกนะ
อ้อ
เหมือนตู้เห็นสาวๆอ่ะเห็นเราชอบอ่ะตู้นึกถึงไหม
นึกแล้วมีความสุข
ถูก ตู้ไม่นึกเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม แต่อันนั้นมันก็เป็นสุขอีกอย่างหนึ่ง
ก็ถูก <laughs>
อ๋อ
แล้วทำไมไม่ทำท่านบอกเออ
ครับ
เออท่านจะบอกนี่นะคือเลี้ยงชีวิตเองอะจริง
อืม
เลี้ยงชีวิตจริงๆเลย
ที่ว่าใครเห็นเราก็มีความสุข ใครเห็นเราก็โชคดี
มันไม่ใช่บุญเราด้วยเอา มีบุญเราก็จี๊กหนึ่งนะ
ครับ
นอกนั้นมาจากทั่วไปเลยในแผ่นดินเนี่ย
อืม
มาอยู่ที่ข้าพเจ้านะ
ครับ
จะต้องทำไง
แต่ต้องทำ
ไม่ใช่อธิษฐานอย่างที่เขาว่าเนี่ย อธิษฐานขอหลวงปู่อยู่กับหนูตลอดเวลาทั้ง เช้าทั้งเย็นทั้งทุกลมหายใจเข้าออกนะ อยู่
ครับ
ถ้าเรานึกท่านอยู่
อืม
ถ้าไม่นึกล่ะ ท่านไม่อยู่
ครับ
ถ้าเองโกรธผัวเมื่อไหร่ข้าก็หนีแล้วท่านบอก
อืม
จริงไหมล่ะ
ครับ
เอาก็จริงนะ
เพราะอย่างหลายคนอย่าง อะ มี สิบ คนอธิษฐานเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์มันก็ สิบ คนนี้ก็ต่างกัน
นี่แหละอธิบายชัดๆนะต่างกันเพราะไม่นึกกันแหละ
<chuckles> ครับ
เองทำอะไรอยู่
อืม
นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้ท่านว่าเองคิดอะไรอยู่
ครับ
เองทำอะไรอยู่
เพราะหลวงตาก็สอนเหมือนกันทุกคน สอนแบบเดียวกัน
ใช่
แต่ผลมันออกมาแตกต่างกัน
ใช่ ใช่
ไม่ได้เกิดจากใคร
ตัวเองไง จะให้หลวงพ่อท่านทำให้เหรอ
หลวงปู่รักคนนี้มากกว่า หลวงปู่รักเราน้อยกว่า
ไม่จริง ไม่จริงไม่มีโพธิสัตว์ไหนรัก
<chuckles>
เลือกที่รักหรอกไม่มีถ้ารักทุกคนน่ะ
อืม
ท่านรักทุกคน
ครับ
นะแต่เราจะรักท่านหรือเปล่ามันนะปัญหาอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับ หลวงตาครับ บุญจากการที่เราไปปล่อยสัตว์หรือว่าไถ่ชีวิตสัตว์นะครับ มันเป็นบุญลักษณะแบบใดครับ
ก็ต่ออายุให้เขามันเขาจะตายอยู่แล้วไง
อืม
ถ้าปลาเนี่ยก็คงอายุไม่นานปลาเนี่ยอายุเท่าไหร่ล่ะ ปลาตัวหนึ่งเนี่ย ต้องไปถาม
ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ก็ต่างกัน
ต่างกันเองฮะพูดถึงอายุตามอายุของปลานั้นอ่ะบุญก็
ครับ อืม
แต่หลวงตาหลวงตาเมื่อก่อนนั้นก็ปล่อยเหมือนกันนะแต่ตอนหลังเนี่ย
มัน ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเพราะว่า เสียเวลา เลยไม่ค่อยได้ไป
ครับ
แต่ก็มีคนปล่อยแล้วก็มาให้โมทนาก็เอาอยู่
ครับ หลวงตาเคยพูดมาคำหนึ่งว่าให้เราปล่อยใจ
ใช่ ปล่อยใจให้เป็นปกติ อย่าทำใจให้หงุดหงิด
อ๋อ ครับ
อย่าทำใจให้ <laughs> ไม่ดีอะไรประมาณนั้นแหละ
อ๋อ เพราะบางทีเราไปปล่อยสัตว์ปล่อยอะไรมามากมายแต่ใจเราก็ยังเหมือนเดิมคือยังหงุดหงิดอารมณ์เสีย
บุญทุกชนิดนั่นแหละ ท่านอธิบายชัดๆบุญทุกชนิดเองทำในอดีตถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเองหงุดหงิดบุญก็ไม่มาหรอก
มันก็ตัดไม่ว่าจะทำมากมาแค่ไหนก็ตาม
ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นน่ะ โกรธหงุดหงิด หรืออะไรก็ตามที่อารมณ์ไม่ดีเนี่ย สิ่งที่ดีที่เองทำมาในอดีตเนี่ย มันหยุดเลย กระแสไม่มาเลย
กรรม
สมัยฝึกนะท่านให้ดูนะเวลาคนด่ากันนะ เองดูดิ บุญมันเข้าไหม ไม่เข้านะตุ
ครับ
ตัวเขาจะมืดอะ ตัวเขาจะมัว
มืด อ๋อ
แล้วก็เขาจะบันทึกความเคยชินตรงนั้นเข้าไป
ครับ
ชินตรงนั้นเราออกยากเลยนะ
อืม
แต่ถ้าเราสวดมนต์เองดูที่บุญมันทำอะไรมั่ง มันก็เห็นภาพที่เขาไปสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารใส่บาตรไม่เห็นอยู่นะ
อ๋อ
อารมณ์เป็นบุญไง
ครับ
จะดูบุญก็ดูตอนที่สวดมนต์นี่แหละ
แสงสว่างเนาะ
เออจะดูขึ้นอะไรต่อมีอะไรก็ดูที่การกระทำของเขานั่นแหละ
ครับ <chuckles>
ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะนี่ ทีนี้พอเรา เห็นเนี่ย เราก็เกิดความเชื่อ
โอ้
เราจะเออเราจะปล่อยบุญเราทำไมวะ ท่านบอกข้าเสียดายบุญที่เองทำมาในอดีต
ขาดทุนนะครับ
ขาดนะมัน มันตัดเลยอ่ะ
อ๋อ
มันไปบันทึกอารมณ์ตรงนั้นเข้าไป อารมณ์ไม่ดีตรงนั้น ท่านว่าข้าเนี่ยนะ เจ็ดชาติเนี่ย บุญยังเข้าข้าตลอดเวลา ถ้าข้าอารมณ์เสียนิดเดียวนะ ปริมาณของบุญนะนะ เป็นกับท่านบอก
หายไปเหรอ
ใช่
โอ้โฮ
<laughs> เรามาพิจารณาตั้งนานนะเรื่องเนี้ยจุ
ครับ
เรื่องเรื่องของบุญตัดไปเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยตัวนะพิจารณาเนาะ กลับไปบ้านไปสวดมนต์แล้วพิจารณาเอ้หลวงพ่อท่านบอก ข้าอารมณ์เสียนิดหนึ่งนะบุญหายไปเป็นกับ
โอ้
โหมันไม่หายได้ยังไง
ครับ
เฉพาะชาตินี้ท่านไม่ได้ทำอะไรเลย รูปที่ท่านสร้างไว้นะรูปลักษณ์ที่ท่านสร้างเข้าท่านก็โอ้โหก็ประมาณไม่ได้
อืม ครับ
ไหนก็ชาติที่แล้วไง ท่านร้อยปีเกิดทีเกิดทำตายเกิดทำตายนะใช่ไหมทิ้ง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 ไว้
อ๋อ ครับ
แล้วเข้าท่านตลอดเวลา
อืม
ในอดีตในในโลกนั้นเข้าหมดเลยเพราะยังไม่ได้รวมมา นิดหนึ่งเนี่ย หลวงตาว่าเป็นเอาสงไขยด้วยซ้ำไป บุญนะ
ครับ
ขนาดเราทำมั่งไม่รับไม่ทำมั่งในเวลาเราสวดเราอยู่ ท่านยังรู้เลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ อย่าง อย่างเราๆเนี่ยครับหลวงตา บุญก็ไม่ค่อยจะมีมาก แถมยังอารมณ์เสียบ่อยอีก โอ้โห อันนี้มันแทบตัดขาดบางทีติดลบเลยนะครับ
ถูก
<chuckles>
เวลาเกิดเป็นเทวดาอายุก็ตามนั่นแหละ ฮะตัดไปตามอารมณ์
ครับ <chuckles>
เวลา หมดบุญในเทวโลกลงข้างล่างกันนั่นน่ะไออารมณ์ไม่ดีนะ มันตามลงไปข้างล่าง
อ๋อ
เสร็จแล้วหมดแล้วก็มาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่มันก็รับเศษใหม่แล้วก็ทำใหม่นั่นแหละ
ครับ อืม
มันไม่มีอะไรเลยนะตัว
ครับ อันนี้มาจากเกาหลีครับหลวงตา เขาถามว่าเอายังไงกับชีวิต ขอหลวงตาเมตตาชี้แนะหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้จะเอายังไงดี จากเกาหลี
มันไม่ต้องเอาไงในยุคนี้โลกนี้มันเอายังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย
ครับ
ทุกทั่วโลกเนี่ย มันยังเอายังไงไม่ได้เลยเนี่ยทุก มีอย่างเดียวก็สวดมนต์ไว้เหอะ
อืม
พอตัวลองเห็นไหมโลกนี้มันมีอะไรตอนเนี้ย
อ๋อ มันกำลังจะวุ่นวายนะ
อืมแค่ประเทศไทยเนี่ยมันวุ่นวายตลอดนะใช่ไหม
ครับ
แต่มันก็ยังดีอยู่มันไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมเออ
อืม ครับ
ไม่ต้องไปถามหลวงตาว่าจะเอาไงกับชีวิตหรอก
ต้องถามตัวเองนะ
เออ
<chuckles>
กูจะไปหนีหนีมาบวชหรือหนีมาอยู่
อืม
พอมีอาหารมีอะไรก็ฝึกกรรมฐานเตรียมตัวตายดีกว่าวะ
ครับ
อ้าว มันตายง่ายในยุคนี้
บางอ๋อ ครับ เหมือนว่าหลายคนเนี่ยครับหลวงตา ไม่กล้าตัดสินใจ
ไม่กล้าตัดสินใจทำอะไร
อย่างเวลา อย่างพูดคำว่าเอายังไงกับชีวิตเนี่ยครับหลวงตา ทุกคนก็จะมีคำตอบ แต่ว่าไม่กล้าตัดสินใจในการลงมือทำในการ ในการมาในการจะไปอย่างเงี้ยครับ ว่ามันจะดีไหมมันนี่ไหมอย่างเงี้ย มันไม่เด็ดขาดในความ ในการตัดสินใจครับ
เพราะว่ามันไม่ชินกับ การ กับกรรมที่ตัวเองทำ มีประโยคหลายประโยคที่หลวงพ่อท่านแนะนำ
อืม
เองทำแล้วอย่ากลัวเองกลัวได้อย่าทำ
อืม
ทำอะไรต้องทำถ้าคิดแล้วต้องทำ
ทำ
อืม
อ๋อ แล้วทำแล้วก็ต้องอย่าเป็นทุกข์ด้วย
ใช่ ถ้าทุกข์ก็อย่าทำถ้าทำแล้วอย่าไปทุกข์จะดีไม่ดีเองถ้าเองทำแล้วอย่าไปทุกข์
อืม ครับ
อย่าเสียเวลาท่านว่าลมหายใจมันเป็นประโยชน์ เพราะชีวิตมันสั้น อย่าไป ยินดียินร้ายกับมันเรื่องยุคปัจจุบันนี้เลยท่านบอกมันจะยากดีมีจนมันจะใหญ่มันจะเล็กขนาดไหนมันก็เกิดเกิดตายเหมือนเองนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ตัวว่ามัน น่าสงสารไหม
ครับ
ใช่ไหมรู้นะพูดถึง
อืม
แล้วใน ในยุคนี้มันกำลังมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงด้วย โลกเนี้ย จะสังเกตดูอะ มันเปลี่ยนขึ้นหลายอย่างนะ
ครับ อืม แล้วเปลี่ยนไวมากด้วยครับ <chuckles>
<laughs> พร้อมที่จะมองได้ตลอดเวลา
ครับ
ถ้าเป็นหลวงตานะโอ้ย
อืม
มากินนอนสวดมนต์อยู่ดงฤาษีดีกว่านี้ ใช่ไหมฤาษีเขียว นอนสบาย
<chuckles>
ในถ้ำก็เย็นนอนเช้าก็ ไม่ต้องทำเขามีกินอยู่แล้วใช่ไหม เห็นไหม
อืม
มี ไม่ต้องทำอะไรลุกขึ้นมาเขาก็ให้กินเขาไม่ว่าหรอก
ครับ อ๋อ
เออ นอนแล้วลุกขึ้นมากินแล้วก็กลับไปนอน
ครับ
เออ
นอนก็ฟังเสียงสวดมนต์
เออ
อ๋อ
เออเขาก็มีสวดมนต์ตลอดเวลาให้ฟังด้วย
ครับ ตื่นมาก็เห็นภูเขาเห็นต้นไม้
เออ ถูกไม่เห็นอะไรเลย
อ๋อ
เออถ้าทำได้ก็โอเค
<chuckles> ครับ
ตายเขาก็เผาให้เสร็จ
อืม
เผาอยู่หน้าถ้ำมันแหละ
ครับ เปิดรับไหมครับตอนนี้ฤาษี
กล้ามาไหมล่ะคนถามนะ คนถามจะเอาไงกับชีวิตนะกล้ามาไหม
<laughs> อ๋อ จากเกาหลีตอนนี้น่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับ <chuckles>